วิธีการกู้คืนแชทไลน์ที่เราลบออกไปแล้วนะคะ มีวิธีการเข้ากู้คืนยังไง กู้คืนตรงไหนสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Vivo ให้เราแตะเข้าไปที่แอป Line นะคะ แตะเข้าไปที่แชทของเพื่อนเรานะคะ จะทำการยกตัวอย่างลบข้อความให้ดูนะคะ กดค้างไว้ที่ข้อความนะคะ แตะไปที่คำว่าลบค่ะทำการยกตัวอย่างลบข้อความให้ดู 2 ข้อความนะคะ แตะไปที่คำว่าลบค่ะ แตะไปที่คำว่าลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อความที่เราได้ทำการลบจะหายออกจากหน้านี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะปัดหน้าจอออกไปได้เลยนะคะ แตะเข้าไปที่แอป Line อีกครั้งหนึ่งนะคะ แตะไปที่หน้าหลักแล้วไปที่ไอคอนการตั้งค่ามุมบนค่ะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วแตะไปที่คำว่าแชทได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะไปที่หัวข้อสำรองข้อมูลการแชทนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ แตะไปที่คำว่าเรียกคืนข้อมูล แตะเข้าไปได้เลยนะคะกำลังเรียกคืนข้อมูลนะคะ ข้อมูลสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นปัดหน้าจอออกไปได้เลยนะคะ แตะเข้าไปที่แอป Line ค่ะ จากนั้นนะคะ แตะเข้าไปที่แชทของเพื่อนเราที่เราลบ2ข้อความออกไปนะคะ แตะเข้าไปค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ2ข้อความนี้จะกลับมาอยู่ที่แชทของเราเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการเรียกคืนข้อมูลนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ